สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ พระยอดขุนพล ของหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ซึ่งพระยอดขุนพลนี้หลวงปู่นามท่านได้สร้างถวายให้กับวัดศรีจันทร์ครับ ซึ่งประวัติของวัดศรีจันทร์นี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเป็นวัดเก่าแก่ แล้วก็เป็นวัดที่ค้นพบผงเก่าของปู่คง ซึ่งเป็นอาจารย์ของขุนแผน ที่ท่านอาจารย์ชุมชัยคีรีเข้าทรงขลัวปู่คง ทำพิธีขุดขึ้นมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกครับ ผงขนาดแท้ขั้นหัวเชื้อเนี่ยเก็บอยู่ที่ห้องลับของวัดศรีจันทร์ คนที่รู้ ส่วนใหญ่เนี่ยมาขอผงของเจ้าอาวาส ท่านก็จะมอบผงที่ผสมแล้วให้ไปนะครับ แต่ว่าผงขั้นหัวเชื้อเนี่ยก็ยังเก็บไว้ยังไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อน เมื่อท่านเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์มาปรารภกับหลวงปู่ พร้อมทั้งเอาแบบ ของกุฏิสงฆ์นะครับมาให้หลวงปู่ท่านพิจารณา หลวงปู่นามท่านจึงให้คำแนะนำว่าดีมาก น่าจะสร้างให้เสร็จเร็วเพื่อประโยชน์ของคณะสงฆ์ หลวงปู่ท่านเอง ไม่มีเงินทองจะมาช่วยสร้างหมู่กุฏิสงฆ์นี้ หลวงปู่นามท่านจึงมีดำริว่า ท่านจะสร้างวัตถุมงคล มอบให้กับคนที่มาช่วยสร้างกุฏิสงฆ์ที่วัดศรีจันทร์ครับ จึงทำให้เกิดพระยอดขุนพลรุ่นแรกนี้ โดยหลวงปู่นามท่านแนะนำวัตถุมงคลมาไว้ในกุฏิของท่าน เพื่อทำการปลุกเสกในพรรษา แล้วก็ทำพิธีเสกใหญ่ที่วัดศรีจันทร์ โดยที่หลวงปู่นามท่านมาเป็นประธานในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ สำหรับพระยอดขุนพลรุ่นนี้นะครับ ก็ได้สร้างจำลองตามแบบเดิม ตามที่ท่านอาจารย์ชุมชัยคีรี และท่านพลตำรวจตรีขุนพันธรัตน์ราชเดชเคยสร้างเอาไว้นะครับ แต่ว่าได้เพิ่มเติมเอกลักษณ์ของเมืองสุพรรณ ก็คือป่าเลไล คู่เมืองสุพรรณ เพิ่มลิงถวายรังผึ้ง ช้างถวายคบน้ำ เอาไว้ที่ด้านซ้ายและขวา มีเทวดาสององค์พนมมืออัญชลีอยู่ด้านบนครับ จึงทำให้เกิดพระยอดขุนพลตำรับดั้งเดิมที่มีคุณค่ามาก พระยอดขุนพลนี้นะครับ นับได้ว่าเป็นพระยอดขุนพลรุ่นแรกของหลวงปู่นามเลยนะครับ เจตนาสร้างก็ดีนะครับ หลวงปู่นามท่านตั้งใจที่จะสร้างถวายวัดศรีจันทร์ เพื่อที่ให้หมู่กุฏิสงฆ์เนี่ยสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับ ยังไงท่านใดที่พบเห็นวัตถุมงคล พระยอดขุนพลรุ่นนี้นะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ